นะคะ มึงทำอะไรน่ะ หึ ดึกดื่นจะป่านนี้แล้วยังจะมาทำกับข้าวอีกเหรอ ไปพักแซ่ โอ้ย เมื่อยเด้ ขนาดบ่ได้เฮ็ดเวียกนำเขาเด้นี่
ปวดขา นั่งไป เดินทั้งวัน
อะไรของมึง นางจะเตรียมกับข้าวไว้ทำพรุ่งนี้ มันคืออะไรหรอ หึ
ผัดหน่อไม้ใส่หมู
จะผัดหน่อไม้ จากชีวิตของเจ้า ซั่นบ่ สิให้อ้ายหนี กับข้าวกับน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ดำไฮ่ดำนา ที่ร้านของเรามีนะฮะ เหนื่อยไหม
ปวดขา ตั้งแต่ตื่นมายังไม่ได้นั่ง ย่างอยู่เบิดมื้อ
ก็บอกไปสิว่า
กินข้าวเสร็จไปตลาดต่อ
ก็บอกไปสิว่า มึงยังไม่ได้ล้างหน้าน่ะ
ยังไม่ได้แปรงฟัน
เห็ดเหรอ
เออ มื้ออื่นเราสิแกงเห็ด ซื้อเห็ดออรินจิมากับเห็ดเข็ม แล้วก็เห็ดอิหยังบ่ สามอย่างกับน้ำยานาง จะแกงพรุ่งนี้ ในแต่ละวัน เราต้องคิดว่าพรุ่งนี้ตอนเช้าจะทำเมนูอะไรมั่ง ตอนเที่ยงจะทำเมนูอะไร หน่อไม้นี่ก็ นี่เห็นหน่อไม้ในตลาดมันถูกพี่น้อง เขาเจ้าขายต้มแล้ว 15 บาทเนาะ เป็นเงินอันกีบกะ 10,000 กีบ ได้บักหลายหน่อได้ 15 บาท มีแต่หน่อใหญ่อะ เนี่ย แกะเอามาแล้วก็ผานเป็นเปียงแบบนี้เนาะ แล้วก็หั่นเป็นเส้นใหญ่ๆ แน่ เราจะผัด เราต้องหั่นเป็นเส้น ถ้าแกงก็สิเฮ็ดสับมนๆ แน่ อันนี้จะผัดใส่หมู อันนี้เป็นหน่อไม้สด หน่อไม้สด เขาต้มจืดแล้วเนาะ จืดคักจืดแน่ ช่วงนี้หน้าหน่อไม้ หน่อไม้ตลาดหลายหลาย จนบ่มีผู้ซื้อ
หน่อไม้ห้วยเขาก็สิหลาย
ช่วงนี้หน่อไม้มันก็ออกเบิดละ ออกเบิดสู่กอ กอของเฮาแล้วนี่ก็ออกเต็มอยู่ ทั้งหน่อไม้เลี้ยงน้อง หน่อไม้ป่า
หอมแดง
กูนี่ซื้อมา
ซื้อมาคือมาไว้ในนี้
เอ้า สิไว้ไอ้ซะ ถ้าใส่ถุง ถ้าใส่ถุงเดียวมันก็เน่าอีก
โอ้ น้ำไปไว้โค
ตอนเที่ยงก็ลาบหมู แกงหน่อไม้ น้ำตกหมู ตอนเช้าก็น้ำพริกปลาทู ทอดไข่ การที่ทำกับข้าวนี่ หรือว่าเฮ็ดให้คนงานแล้วแบบคนหลายๆ เมื่อยเด้ มันเฮ็ดหลายแล้วก็ ถ้าบ่มีผู้ซอยนี่แฮ่งแล้ว บ่จักสิเฮ็ดอันนั้นแหน่ อันนี้แหน่ คันมีผู้ซอยก็ผู้นั้นซอยนั่นให้ หั่นนี่ให้จั่งซี้นะ นึ่งข้าวก็สองรอบ รอบเช้า รอบ 10 โมง มื้อนี้ก็ทั้งนึ่งข้าวทั้งหุงข้าว ย้านข้าวบ่พอคนงานกิน แต่ว่าหุงข้าวหม้อ หุงข้าวเต็มหม้อน่ะเบิด ผัดผักนำ อาหารแต่ละมื้อต้องคิดไว้ พรุ่งนี้จะทำอะไร เมนูหยังแน่สิ เตรียมไว้แล้ว พรุ่งนี้ก็จะมีแกงเห็ด ผัดหน่อไม้ จักสิกินหยัง อาหารบ้านเฮาก็แกงหน่อไม้ ตำบักหุ่ง ถ้าซื้อก็มีแต่หมูกับไก่ บ่ทันก็ทอดหมูก็ดี ทอด ลาบ น้ำตก แค่นั้น ถ้าเป็นกระดูกหรือว่าซี่โครงมันก็แกงอ่อม เวลาหั่นหน่อไม้ต้องหั่นเป็นเฉียงๆ เด้ สิหั่นทางยาวบ่ได้ มันเป็นเส้น มันต้องหั่นเฉียงๆ ขวางๆ สิ เป็นเส้น สีใหญ่แน่ หน่อไม้ อันนี้เป็นหน่อมันเด้ ที่มันกำลังโผล่ขึ้นมาจากดินน่ะ บ่แม่นเหี่ยวมันเด้ เขาเจ้าขุดๆ แล้วก็สับเอา อ่อน หน่อขาว ผ่าครึ่ง ปวดขาตั้งแต่ดำนามื้อแรก ก้มเบิดมื้อ แต่ละปีก็บ่ค่อยได้เฮ็ดปานใดเนาะ ส่วนใหญ่ก็อยู่แต่ในครัว คืออยากแข็งอยู่เนี่ย มื้ออื่นก็จักสิดำจักไฮ่ น้ำก็บ่มี น้ำก็หมด ส่วนใหญ่เขาเจ้าก็สูบน้ำดำ บ่มีฝน ไปตลาดก็บ่มีหยังกินเด้ มีหน่อไม้ มีผัก มีปลา มีหมูแค่นั้น ไก่ ถ้าเฮาสิเฮ็ดกับข้าว เฮาต้องเตรียมไว้ตั้งแต่มื้อนี้ สิเฮ็ดมื้ออื่น มื้อนี้เฮาต้องเตรียมไว้ สิเฮ็ดหยัง เฮ็ดหมู เฮ็ดไก่ เฮ็ดหยัง ต้องออกจากช่องแข็งไว้ ตื่นมาจั่งสิได้เฮ็ดโลด ตั้งนาฬิกาปลุกตี 5:40 บางมื้อก็ตื่นก่อน บางมื้อก็นาฬิกาปลุก แต่ว่าซุมื้อนี้มันแจ้งไวเด้ ตี 5 นะแจ้งแล้ว ตี 5 ครึ่งนะตะเว็นขึ้นแล้ว 6 โมงนะส่ำกับ 8 โมงแล้ว มันแจ้งไวซุมื้อ แจ้งแต่ตี 5 แล้ว แต่ยามมื้อแลงก็จนทุ่มหนึ่งจั่งมืด นานค่ำ ช่วงนี้หน่อไม้บ่อึด เพราะมันเป็นฤดูมันเนาะ หน่อไม้ปลูกไว้ก็ออกเต็มอยู่ บ่ต้องหาไกล แต่อยู่บ้านบ่มี ส่วนใหญ่มีแต่ปลูกหน่อไม้บง หน่อไม้บงหวาน หน่อไม้ป่าก็มีอยู่ แป๊บเดียว เดิกแล้ว กว่าสิได้นอนแต่ละมื้อละ เที่ยงคืน บางวันก็ตี 1 มันค่ำไวอะ ทุ่มหนึ่งจั่งมืด กว่าสิได้กินข้าวก็ 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม กว่าสิได้อาบน้ำก็ 4-5 ทุ่ม ขึ้นห้องกว่าสินอนอีก เที่ยงคืน แป๊บเดียว นอนแป๊บเดียวแจ้ง
แม่ ฮัลโหล ว้าวกับไผก่อ แม่นอนในไสโทรไปติดสาย อย่าสมาว้าว โอ้ย ก็นึกว่าว้าวกับผู้บ่าว ยังใช่ว่าอีแม่สิลงมา บ่ลงมาติ อยากนอนก็นอนเลยแม่ เป็นหยัง อ้าว บ่อยากลงมาเว้าพื้นผู้บ่าวเว้า อีแม่ก็ได้ อยากนอนกับผู้บ่าวนะ อีแม่จะเอานอนบ่ หืม เมื่อยคือกันนั่นแหละ ลงมานั่งเล่นซะก่อนแม่
ปวดขา